เฮ้ย นี่เหรอเจ้าของร้านฟินคลับปาด
โอ้ย สวัสดีจ้า
เป็นยังไงบ้างทำไมเดินไม่ตรงนี่
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับทดลองเปิดร้านวันที่สองฟินคลับ นะครับพี่น้องบาร์โฮสที่เลิศที่สุดในภาคอีสานบ้านเราพวกเราชาวคณะนะครับผมพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี่ไง เปิดทดลองร้านพี่น้องทดลองร้านทดลองเปิดร้านยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามีนา ยี่สิบปีต่ำกว่านี้ห้ามเข้าเปิดจริง หนึ่งเมษายนนะครับพี่น้อง
หนึ่งเมษา
มื้อนี้วิ่นแห้งมื้อคืนนี้มวลกรุ๊ปพี่น้องคืนนี้นะครับยินดีต้อนรับกับลูกค้าทุกท่านที่จะเข้ามาเที่ยวที่ฟินคลับด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ใครได้เห็นคลิปเบื้องต้นแล้วบอกเลยว่ารีวิวเข้ามาเนี่ยพี่น้องใครได้ชมแล้วรีวิวเข้ามาหน่อยนะครับผมมาม่าสั่งมาแล้วหรอ
มาม่าซันกุง เป็นทุกอย่างค่ะ ซันกุงสูงสุด
วันนี้ก็จะลูกค้าก็จะชอบมุมนี้เพราะว่าเดินตามกันเมื่อคืนนี้แบบว่าดั้งหักดั้งเบี้ยวไปหมดแล้วตอนนี้
ทำกระจก
บางคนเสริมคางมาก็คางบักคางบุ้มเพราะตำกระจกแล้วให้เขาชิมเองนี่คือทำไมถึงทำแบบนี้รู้ไหม ไอ้ตามหลักฮวงจุ้ยคือเงินมันสิหมุนอยู่นี่มันไม่บ่ใส่
อืม
เงินมันจะหมุนอยู่นี่พี่น้องลูกค้าก็จะหมุนอยู่นี่ไม่อยากกลับบ้าน ทุกครั้งที่ลูกค้าออกมาอุ้ย ฉันยังสวยอยู่นี่นะกลับไปดีกว่า ถ้าเกิดจะเห็นจะเห็นรอยบุ้มรอยอะไรเรียกว่าลูกค้าตำ ลูกค้าตำเพราะตำปึ้งอุ้ยมีสติแล้วนี่นะกลับเข้าไปในร้านกินอีกดีกว่าอย่างสินะพี่น้อง
พรุ่งนี้อีก
อะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้ร้านเดี๋ยวเราก็จัดกันใหม่ทุกๆวันสวัสดีครับจัดร้านกันใหม่ในทุกๆวันนะครับ เจอกันใหม่คืนนี้นะครับผมแล้วก็มีกลุ่มปิดเหมือนเดิมนะครับลูกค้าคนไหนอยากผ่านไปผ่านมาเปย์ดื่มออนไลน์ได้เปย์ดื่มหน้างานได้นะครับผมเปย์เลดเฟสได้ทุกอย่างนะครับผมแล้วเจอกันคืนนี้นะครับกับฟินคลับสองทุ่มเป็นต้นไปจ้า
มาฟินคลับกันเยอะๆนะครับ สนุกมาก เดี๋ยววันนี้พี่ดิวจะจ้าง แฉผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะจ้าง พี่ดิวขอจ้างแล้ว support ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบจริงใจ เพราะว่าคือน้องที่โคตรรักที่สุด แบบไม่สร้างภาพ หมดแก้ว
น้ำเปล่าให้หรอ
หมดแก้ว หนึ่งหมื่นบาท หมดแก้วหมื่นหนึ่ง support น้องชายเป็นขวัญถุงให้น้องชาย ขวัญถุงขวัญถุงขวัญถุง หมดแก้วไหวไหมเนี่ยไหวไหม ไหวไหมไหวไหม
ขอบคุณครับ
ไม่ไม่ไม่ อยากอยากจะบอกว่า อยากอยากพี่ดิวอะ support น้องอยากให้น้องเป็นขวัญถุงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ใจหลายแท้
เอาเป็นขวัญถุงเวลาคิดถึงพี่ดิวก็จะแบบขวัญถุงอะไรอย่างเงี้ย
โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ไม่ต้องนับเอาไว้ในใจ
ครับหลายอยู่ดี
ไม่แต่พี่ดิวรักนางจริงนะคือแบบ น้องบิ๊กบอกว่าแลกมาเยอะๆพี่อะ สำหรับดิวเด้อคนที่สารน้ำกันเด้อพี่น้องกับแบบว่าน้องสำเร็จทุกความสำเร็จของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าเห็นน้องตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ตัวน้อยๆน้องพี่น้องกับแบบว่าเมื่อนี้น้องสำเร็จกับแบบว่าอยากดีมาแสดงความยินดีพี่ดิวว่าต้องการเงินว่าต้องการทองว่าต้องการหยังดอกแค่ต้องการแบบว่าอันเนี้ยเก็บไว้เป็นขวัญถุง ถ้ามือหนึ่ง ไอ้ว่าได้อยู่ได้หรอ ฮักฮักฮัก แต่อยากให้คิดฮอดพี่ดิวทุกเวลาสิแหมว่าได้ว่าได้คิดอย่างหลาย
วันนี้ขอบคุณพี่เยอะมากนะครับเซอร์ไพรส์มากโอ้ยน่าเหนียวมาก
ขอบคุณเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับแล้วก็ที่ติดตามพี่ดิวสำหรับพี่ดิวอ่ะไม่ว่าพี่ดิวจะเจอใครก็ตาม ไม่ใช่แบบแค่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะอย่างล่าสุดที่การจอมพลังพี่ดิวก็ support แสนหนึ่ง ใช่ พี่ดิวก็รู้สึกว่าถ้าคนทำดีย่อมได้รับสิ่งดีๆ เพราะฉะนั้นใครที่ทำดีก็ต้องได้รับสิ่งดีๆตอบแทนจากพี่ดิว พี่ดิวไม่ใช่คนรวยนะแต่พี่ดิวแค่รู้สึกว่า หักกันแพ้กันไว้ดีกว่าเกลียดกันอ่า
บอสอันนี้ เอฟ ซี ถามว่า
ถามว่า
อายุหกสิบเจ็ดสิบพี่เข้าได้ไหมคะบอสนะครับว่า
อายุเจ็ดสิบปีถ้าจะมาฟินคลับเดี๋ยวขออนุญาตตรวจเบาหวานก่อนเข้าความดันก่อนเข้าและโรคประจำตัวก่อนเข้าพอเข้ามาแล้วมันจะ
<laughs> มันจะฮึบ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 เหรอใจมันขึ้นติ
ฮึบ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  ใช่เมื่อวานนี้เห็นตัวเองทำงานแล้วแบบโอ้กูสงสารตัวเองมากทำอะไรลงไปวันนี้
แล้วคนเรามันจะต้องรับจบทุกอย่างอะไรขนาดนั้นเนาะ
ใช่ไงฉันเดินอ้อมร้านแล้วก็แบบเหมือนฉันแบบ
เออเออเออ
เป็นคนชอบสั่งคนตลอดเวลา
เออ
แต่ที่จริงแล้วก็สั่ง
ฝากเงิน
ถ้าไม่สั่งงานก็ไม่เดิน
เงินจัดแจง
แต่บอสั่งงานกับเบอร์พี่น้องครับเมื่อวานนี้เขามาเตรียมพร้อมทำงานเราเนี่ยวันนี้เต็มร้านแล้วนี่นี่คือการทดลองเปิดร้านยี่สิบสี่
อืม
ยี่สิบห้านะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเราเปิดวันเมื่อวานกับวันนี้ผลตอบรับการตอบรับคือดีมาก
อืม
ลูกค้าล้นร้าน
อืม
ขอร้องว่าทีมแอดมินอย่าอย่าลงคำว่าตัวเต็มเนาะ
อืม
ลูกค้าไม่กล้าเข้า
เออ
ก็บอกว่าลูกค้าเริ่มลูกค้าเยอะแต่ไม่ใช่ว่าเต็มดีกว่าเพราะว่า
อ่าได้ เดี๋ยวเพิ่มให้อีกได้ถ้าเกิดว่าเต็มเออ
เออเมื่อวานลูกค้าก็เต็มแล้วหรอคะแล้วตอบแต่คำถามเดียว
เออ ก็ไม่
มาเถอะมาก่อน
ก็ไม่กล้าเข้ามาก่อน
เออมาก่อนรู้อยู่รู้อยู่ว่าแถวนี้รู้อยู่ว่าอยู่แถวนี้มาก่อนทุกอย่างเราจะ
อะไรก็ช่างมาก่อน อืม
premium seat หมดกัปตัน seat
เจอกันที่
ฟินกับขอนแก่น
บื้อ น้องๆฟินคลับเน่บ่ได้มาตั๋วบอสเลยเมื่อคืน น้องๆฟินคลับไม่ได้มาโกหกเอาเงินบอสเลยนะ โกหกแต่เอาเงินพ่อใหญ่ดิวนะ นะทุกคนนะเมื่อคืนฟินคลับสนุกมากฉันบอกเลยฟินคลับสนุกมาก ไม่ใช่บาร์โฮสค่ะมันเหมือนเป็นผับอินดี้ จำคำนี้ไว้เลย เตรียมเงินไปให้เขาตั๋วเขากับบ่ตั๋วที่บอส เออเขาบ่ตั๋ว เขาบ่ตั๋วเขาตั๋วพญาดิว เขาบ่ตั๋วพี่น้องเขาตั๋วพญาดิวเขาพญาดิวสูงรอว่าโนดนาแหลมมันนั่นกูอุตส่าห์เซ็ตผมไปเฮ้ยกูศูนย์กูเซ็ตผมไปกูเอาเงินไปตำบักหลายหมื่นบ่ตั๋วเงินกูจะค้นสนำหนาบ่ซุ่ม ตาบ่ถึงของ ฉันขับซุปเปอร์คาร์ไปค่ะฉันจอดหน้าร้านเลยค่ะ พนักงานฟินขับอยู่มู่จังอย่างเด้อ พนักงานฟินขับอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรนะ ฉันขับมาเซราติไปนะมีหกสิบห้าคันในโลกนะ โมหูเรื่องเนี้ย แลกเงินไปเห็ดตัวกับบ่ตัวพี่น้อง